เรียนถามพระอาจารย์คำถามหนึ่งนะคะ
อ่าฮะ
คือเมื่อตะกี้ได้ยินว่าวิญญาณไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด
ใช่
มีแต่สัตว์
ใช่
แล้ว อยากจะถามว่าการ ปรากฏการณ์การกลับชาติมาเกิดนะคะ
อือฮึ
มันคืออะไร คือทำไมมันมีอะไรที่ทำให้ มันมีจริงหรือไม่ แล้วก็ เป็นอะไรที่ทำให้เราจำได้ใน เหตุการณ์ของชาติที่แล้ว แล้วก็
อ่า มีจริง
มี หลายคำถามมาก
แต่ อ่ะเอาอันแรกก่อนมีจริงแต่จำได้ไม่ได้นั้นผู้เจ้าเคยตรัสไว้สัตว์บางพวกจำได้สัตว์บางพวกจำไม่ได้ไม่แน่นอน
ก็คือว่า
นะ
แล้วก็คำนิยามของคำว่าสัตว์
อือฮึ
คืออะไรคะพระอาจารย์
อ่ะให้ดูพระสูตรเมื่อกี้อีกที สัตว์คือผู้ที่เข้าไปติดข้องในขันธ์ทั้งห้า
ยังไม่เข้าใจเลย
มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งอ่ะ ที่เข้าไปยึดขันธ์ทั้งห้า ขันธ์ห้าคืออะไรคือตัวเราเนี่ยความเป็นตัวเราเนี่ยเราเคยศึกษาไหมว่าตัวเรามีอะไรผู้เจ้าบอกตัวเราเนี่ยมีหนึ่งความเป็นตัวตนของเราเนี่ยว่าตัวฉันเนี่ย หนึ่งมันจะมีรูปกายซึ่งประกอบด้วยมหาภูตธาตุสี่ดินน้ำไฟลมใช่ไหมสอง สุขทุกข์เฉยๆโยมเคยมีไหม มีใช่ไหมผู้เจ้าเรียกเวทนาขันธ์เคยคิดอดีตไหม สัญญาขันธ์เคยคิดไปในอนาคตไหม สังขารขันธ์ และไอ้สิ่งพวกนี้ถูกรู้แจ้งโดยวิญญาณขันธ์นี่คือห้าธรรมชาติ มันมีไอ้สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยเข้าไปยึดติดไอ้ห้าธรรมชาติตัวเนี้ย นะ ไอ้สิ่งสิ่งนี้ถูกเรียกว่าสัตว์ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจึงบอกกันเนี่ย ความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิคือความเพลินความอยากอันใดที่มีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราเนี่ยมีความพอใจและความอยากในขันธ์ทั้งห้า การเข้าไปติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนี้พระองค์เรียกสิ่งนั้นว่าสัตว์เข้าใจไหม มันจึงมีสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งเวียนว่ายตายเกิดอยู่ชาวพุทธเข้าใจถูกอยู่ว่ามีการเวียนว่ายตายเกิดเพราะพระเจ้าเคยบอกชาติก่อนพระองค์เป็นนั่นเป็นนี่มานะอย่างนี้เพราะนั้นมันต้องมีคนเวียนเกิดเวียนตายแต่สิ่งนั้นไม่ใช่วิญญาณ สิ่งนั้นคือสัตว์ ใช่ไหม ถ้าเรียกเต็มๆเรียกว่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏอย่างในพระสูตรเมื่อสักครู่นี้ให้ดูพระสูตรเมื่อสักครู่นี้เทียบกันอีกทีหนึ่ง นะ <coughs> นี่ ภิกษุทั้งหลายสัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีความไม่รู้นะมันเป็นเครื่องกั้น ของสัตว์ตัวนี้ มีตัณหาคือความอยากเป็นเครื่องผูกผูกอยู่กับอะไรนะผูกอยู่กับขันธ์ห้านั่นเอง แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ อย่างไร พระองค์ไม่เคยบอกนะวิญญาณน่ะแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ บอกว่าสัตว์แล่นไปใช่ไหม และไอสัตว์เนี่ยเป็นคนเข้าไปยึดติดวิญญาณนั่นเอง ใช่ไหมเพราะนั้นขันธ์ห้าเนี่ยเป็นเหมือนโขดหินดินทรายไม่รู้เรื่องอะไรขันธ์ห้าไม่ใช่ชีวิตวิญญาณไม่ใช่ชีวิต นะ เป็นอย่างนี้